Good Life Good Time แบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่นี่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค้นหา สาม เหตุผลทำไมถึงมีลูกยาก สวัสดีค่ะ พบกับ Good Life Good Time at KKU แบ่งปันเรื่องราวดีๆได้ที่นี่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น กับดิฉันชุตินันท์พันจรงค์ค่ะ ภาวะมีลูกยากเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่คู่รักหลายๆคู่พบเจอ และทำให้เกิดความกังวลขึ้น ทั้งๆที่ไม่ได้คุมกำเนิด และพยายามที่จะมีลูก แต่ก็ยังไม่สามารถมีลูกได้ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ ความเครียด หรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตของทั้งสามีและภรรยา แต่ปัญหานี้ก็มีทางแก้ไขนะคะ เราลองไปหาคำตอบกันค่ะ อะไรคือภาวะมีลูกยาก ภาวะมีลูกยากคือ การที่คู่รักไม่สามารถมีลูกได้ ทั้งที่มีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ แม้ไม่ได้คุมกำเนิดเป็นเวลาหนึ่งปีขึ้นไปหรือในคู่สมรสที่ฝ่ายหญิงอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปี แต่ไม่สามารถมีลูกภายในเวลา หก เดือน และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีการสำรวจในประเทศไทยพบว่า คู่สมรสที่มีภาวะการมีลูกยากเพิ่มขึ้น จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มีลูกยากกัน สาม สาเหตุของการมีลูกยากสำหรับสาเหตุการมีลูกยากมีมากมายหลายอย่าง โดยอาจเกิดจากปัญหาทั้งสองฝ่าย หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ดังนี้ หนึ่ง สาเหตุของฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย เกิดจากการที่อายุเพิ่มขึ้น เป็นผลนำไปสู่ระดับฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติ การมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป และรวมไปถึงการดำเนินชีวิต เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การใช้สารเสพติด และความเครียดเป็นต้นก็ส่งผลทำให้ฝ่ายหญิงมีการตกไข่ลดลง รวมไปถึงรอบเดือนผิดปกติ และในฝ่ายชายก็มีปริมาณอสุจิลดลง ซึ่งนำไปสู่การมีลูกยากนั่นเอง ต่อไปลองดูสาเหตุของแต่ละฝ่ายกันว่าเป็นอย่างไรกันค่ะ สอง สาเหตุของฝ่ายชาย เกิดจากการสร้างและการขนส่งเชื้ออสุจิผิดปกติ ซึ่งเป็นผลมาจากโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคคางทูมในวัยเด็ก มะเร็งอัณฑะเป็นต้นหรือความผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมนภายในร่างกาย ทำให้ไม่สามารถสร้างอสุจิได้ตามปกติ หรือผลิตได้ลดลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ สาเหตุมาจากฝ่ายหญิง อาจเกิดจากการป่วย หรือโรคที่มีผลต่อการตกไข่ เช่น ถุงน้ำรังไข่หลายใบ รังไข่เสื่อมก่อนกำหนดเป็นต้น หรือการที่ท่อนำไข่ตัน ที่อาจเกิดจากการติดเชื้อ แล้วนำไปสู่การอักเสบจนทำให้เกิดการตกไข่ผิดปกติไป รวมไปถึงความผิดปกติบริเวณมดลูกหรือปากมดลูก เช่น มะเร็งปากมดลูก เนื้องอกในมดลูกเป็นต้น ที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของตัวอ่อนอีกด้วย การป้องกันการมีบุตรยากควรทำอย่างไร หนึ่ง หลีกเลี่ยงการดื่มสุรา การสูบบุหรี่ หรือการใช้สารเสพติด สอง ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ ห้า ลดความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน และ หก ปรึกษาแพทย์เพื่อทำการวางแผนการตั้งครรภ์อย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่มีลูกยาก ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปค่ะ เพราะในปัจจุบันภาวะมีลูกยาก เป็นปัญหาที่เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยอย่างมากมาย แต่ควรอยู่ภายใต้การดูแลและรับคำแนะนำจากแพทย์ เพื่อความปลอดภัยและเหมาะสม และที่สำคัญที่สุด ทั้งสองฝ่ายต้องดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ดี รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการลดการดื่มสุรา การสูบบุหรี่ และควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางในการแก้ปัญหาการมีลูกยากนั่นเองค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก โฮมัส โฮมัส